สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านบ่าวเท่านะคะ จะพามาถามบ่าวเท่านะคะ พี่สาวเพิ่นโทรมาย่ำบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมือลุ้นแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บ่าวเฒ่าเพิ่นย่ำตัวใด เพิ่นเน้นตัวใด มาเบิ่งน้ำกันงวดนี้ จะได้เฮอีกบ่ เอา
กินใน เป็น
ชาบ่
ชาพี่น้องไอนะครับผมไอมีเสมหะนะครับก็ได้สั่งมากินกับไข่เนี่ย
ดีบ่ อืม
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้านะพี่น้อง เช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมือเฮ่งมือโชคมือหมานนะพี่น้องเด้อนะครับผม
ค่ะ <laughs>
พี่สาวก็โทรมาย้ำแหละครับผมตั้งแต่เมื่อวานสองมือแล้วนะครับผมสองวันแล้ว
อืม
นะเพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่นะครับผม ฝันว่ายายเฒ่าเอาเนื้อไปให้เต็มบ้านที่เก่าละเพิ่นว่านะครับเอาเนื้อไปให้เต็มบ้าน
อืม
นะครับไปนั่งกินเนื้อนำกันเพิ่นว่านะครับผม
ค่ะ
บัดนี้ยายเฒ่า ยายเฒ่าเพิ่นลุกขึ้นกูศูนย์แห้งมาสั่น
เอาคือว่าจังซั่นบัดน่ะ
นะครับพี่สาวเนาะกูศูนย์แห้งกูศูนย์แห้งเว้าสามเทียยกมือขึ้นทั้งสี่
ค่ะ
นะครับ บ่าวเฒ่าก็ลงไปให้แล้วนะครับเพิ่มไปให้คือ เอ่อของเลขพี่สาวมีห้าหนึ่งเก้านะครับกระตัดเอาด้วยครับของพี่สาวมีห้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ เก้าเจ็ดล่างที่เพิ่นว่าก่อนที่แรกเพิ่นฝันตรงว่าที่ว่ามีผู้เฒ่ามีคนมา เว้าใส่หู
ค่ะ
เก้าเจ็ดนะครับว่าล่างเก้าเจ็ดเด้อ นะครับแล้วก็เพิ่นฝันว่ายายเฒ่านะครับไปฟ้อนอยู่หน้าบ้าน นะครับยกป้ายผ่าขาดนะครับผ่าขาดหาหนึ่งเก้าบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเก้าเด้อครับบ้านเลขที่เพิ่นอยู่พุ่นหนึ่งเก้านะครับผม
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้าเท่า อันนี้ ชุด เอา
เอาค่ะผู้ชมเพิ่นมาขายเก่า
ก็จะมาขายไก่เดี๋ยวพี่น้องเอาไก่ เอาไก่ไปกินเลี้ยงก่อน
เอาค่ะผู้ชม
นี่แหละครับ
มีมีสโตงามๆค่ะ
เอา
เอา
เอาไล่สดพร้อมบัน
เออ ตัวเท่าไหร่
โฆษณา เอาไอ้ายเอารถให้คือเก่าเอาน้ำลาย
บ่าวเฒ่าเพิ่นซื้อไก่ก่อนค่ะผู้ชม ไปเบิ่งไก่น้ำเพิ่น
เบิดพอดี
ไก่งามบ่
อันนี้ร้อยสี่
เอาได้สามตัวละ อืม
ก็นี่ไงสามตัว
โอ้ยนี่เอาสองตัว
สองตัว
สองตัวกันไรแล้ว
อิ่มบ่ล่ะ
สามสามร้อยเนาะ
จ้าอิ่มบ่ล่ะพี่
อ่า โอ้พี่น้องไก่บ้านยิ้มอยู่
เหลือตัวเดียวก็ว่าอีแกนเบิดเนาะ
เอาสองตัวเอาท่านผู้ชมคนมาเดี๋ยวเอาตังค์ให้เพื่อนก่อนพี่น้อง
บ่าวเฒ่าเพิ่นซื้อไก่บ้าน
จ้า
เอาตังค์ให้เพื่อนก่อน
ขอบคุณ
สามสี่คนครับ
ฮัลโหลนี่พี่แตนเหรอ
ครับสี่ให้ ครับผมครับ
มัน
ไก่ท่านผู้ชมนะครับผมมาขายไก่เป็นไก่บ้าน
ใกล้บ้านแล้วค่ะ นี่แต่สวยด้วย
เอานะครับมาฟังต่อ
เอาหมุนอยู่บัดนี่ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นซื้อไก่บ้าน ย่างมื้อแลงมันบ่แม่น สิถูกเลขบ่มื้อแลงนี่เนาะ
เดี๋ยวของไอพี่สาวมาสรุปให้นำ
ค่ะ
นะครับผม
เอามาเบิ่งหวดเก่าก่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นความฝันของบ่าวเฒ่านะคะหวดที่ผ่านมานะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ก็ถูกเนาะค่ะ หวดนี้ประทาได้โชคนำบ่าวเฒ่าอีกนะคะคุณน่ะลอตเตอรี่ตั้งหลายใบนะคะคุณผู้ชมจังทะเบิ่งนำกัน ว่าตัวใดแน่
เอา
เอาสรุปของพี่สาวบ่าวเฒ่าไปนำเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเล่าให้ฟังต่อก่อนนะครับเมื่อคืน
เอา
เมื่อคืนฝันดีอยู่นะครับผมฝัน
อุ้ยฝันดีอีกแล้ว
ถือว่าฝันดีเด้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้รถคันใหม่นะครับรถมาจอดอยู่ในบ้านคันใหม่คันบางไงเป็นรถออฟโรดรถคันบางไงเลย
โอ
จังว่าดีใจเมื่อคืนนี่
้
ฝันว่าได้รถใหม่ป้ายแดงพร้อมนี่พี่น้องแต่ว่าคือว่าฝันดี
ได้รถไม้ประแดง ค่ะ
เพราะว่าป้ายแดงพี่น้องป้ายแดงเห็นชัดป๊าดนะครับเนาะแล้วก็ดีใจเมื่อคืนนี่ หรือจังไดเลขเข่าหรือบ่นะครับท่านผู้ชมว่ามัน
ค่ะ เอา ได้เห็นทะเบียนมันบ่
เห็นแหละครับเป็นรถป้ายแดงรถใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่า จะมาบ่าวเฒ่าได้จะสรุปให้
โอ้ บ่าวเฒ่าสิบ่ถูกลอตเตอรี่อีหลีบ่บาดนี่
ตอนเลขกับเลขกับบ่ได้ออกจากความฝันเด้
ค่ะ ค่ะ
เลขกับยูนิตรงกันเลยอืม
โอ
เล้ขว่ามันเป็นเลขตัวใหม่นี่พี่น้องเป็นเลข ที่ในความฝันนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นชัดเลขทะเบียนป้ายแดงสี่ตัวเนาะ
โอ้
สองเจ็ดห้าเก้า
สองเจ็ดห้าเก้า
อ่า สองเจ็ดห้าเก้า
โอ้ สองเจ็ดห้าเก้าป๊าด
เอาท่านผู้ชมอันนี้อภิสาวเบาเถ่า นะครับมีเพิ่มมากคือหาศูนย์
เอา
ครับผู้เฒ่านะครับเอาเนื้อไปให้เต็มเฮี้ยน นะครับพี่สาวเพิ่นว่าก็นั่งกินน้ำกันบัดลุกขึ้นกูศูนย์แห้งกูศูนย์แห้งกูศูนย์แห้งสามเทื่อแล้วก็ยก
อืม
ยกมือขึ้นหานิ้ว
ค่ะ
ยกมือหนึ่งกูศูนย์แห้งกูศูนย์แห้งกูศูนย์แห้งว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
เออเพิ่นละเหนียวหาศูนย์บ่ว่าสั่น นะครับอันนี้ที่เพิ่นฝันที่ว่ามีคนบอกใส่หูล่างเก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
เออ ค่ะ อันนี้จะต้องงวด
อันนี้ของพี่สาว
ค่ะ
อ่า อันนี้ของบ่าวเฒ่าบัดนี้เอา
เอา
ก็ฝันอันนี้ สรุปของบ่าวเฒ่า
อันนี้ ความฝันของบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันตะตองวดตัดสินก่อนๆนะคะ
อ่า แมน แมน
ได้แปดสองแปดฝันว่าปิงจับ ผู้เฒ่านะคะคุณผู้ชม
เปิดพัดลมกัน
แล้วก็ เพิ่นให้บ่าวเฒ่านี่จับปิงให้ปิงสองตัวนะคะ เพิ่นตีใส่ให้แปดสองแปดนะคะ แล้วก็ห้าเก้าสองนะคะ เพราะว่าปิงสองตัวปิงสองตัวกับแปดสองแปดนะคะ แล้วก็เพิ่นว่าเอามือจับ จับปิงมันวะ ค่ะ เอามือจับปิง ตัวผู้เฒ่าเป็นเก้าปิงสองตัวก็คือสองก็เลยตีใส่ห้าเก้าสองนำเนาะคุณผู้ชม แล้วก็ห้าเจ็ดสองนี่เป็น
ฝันว่าผู้เฒ่าไอ้ฝันว่าเพิ่นไม่เหยียบไปให้เพิ่นว่ากูเหยียบไปให้มึงแล้ว
ค่ะ
เลขเจ็ดสองตัวแดงๆเลยพี่น้อง ตีนหมักไงนะครับ ตีนเพิ่นหมักไงเห็นนิ้วนิ้วตีนนี่หานิ้วบ่าวเฒ่าได้ตีหาเจ็ดสอง
ค่ะ อันนี้เป็นฟันสินวันสินดับเนาะนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ ห้าเจ็ดสองเลยค่ะ
อันแปดเก้าแปดอย่าง เอฟ ซี มันมาให้ติดไว้แน่ปิงปิงปิงจับผู้เฒ่าอยู่หน้าอยู่หลังกับแปดเก้าแปด
อืม ค่ะ
อ่า
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ เพื่อหาได้นะคะ
เอานี่เอาเอาเลขธูปใส่เพิ่นนำ
เพื่อได้โชคนำบ่าวเฒ่า อันนี้ก็เลขธูปแล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ใหม่ๆเลย
อ่าป้ายแดง
ป้ายแดง รถป้ายแดง ทะเบียน สองเจ็ดห้าเก้านะคะ
เห็นบ่พี่น้องเลขตรงกันหาเก้าเลขอยู่ในนี่ไหมพี่น้องเลขวนอยู่ในนี่
อยู่ในนี่หมดเลยเนาะ
จะหาสองเจ็ดสองหาเจ็ดนี่ไหมครับ
มันเป็นปูเพิ่นมาย่ำให้คักเนาะ
มันเพิ่นมาย้ำหรอบ่
ค่ะ
นะครับผม
เอาแคปหน้าจอนะคะ เพื่อมักเพื่อหาได้นะคะ เพื่อจะได้โชค
อันนี้ลอตเตอรี่
ค่ะ
<laughs> รถบ่ใหญ่เห็นได้พี่น้องมันมันหลายใบมันเต็มนะครับ อันนี้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบเอ็ดใบนะครับ มีตัวมีตัวใดแน่
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดใบ
ก็มีหาเก้าเดี๋ยวได้ท่านผู้ชม
ค่ะ
หาเก้าก็อยู่ในชุดนี้
ค่ะ
ห้าเก้าห้าเก้า
ห้าเก้า ห้าเก้า
ห้าเก้าห้าเก้าแปดใบนะครับ
ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าก็แปดใบนะครับ
อืม
ห้าเก้านี่แปดใบเก้าห้าแปดใบท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสองเก้าสองห้าเก้าสองสี่เก้าสองเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าใบ
อืมพู้น
สองเก้าสองเก้าห้าใบนะครับสองเก้าห้าใบนะครับสองแปดอีพี่น้องได้อยู่สองแปดได้ลอตเตอรี่ครับสองแปดสามสี่ห้าเจ็ดสองแปดได้เจ็ดใบนะครับสองแปดได้เจ็ดใบแปดสองสามห้าแปดสองก็ได้เจ็ดใบ
อืม โอ
นะครับแปดสองสองแปดห้าแปดอันนี้สามใบได้พี่น้องห้าแปดนี่สามสี่ห้าหกห้าแปดได้แปดใบนะครับ
้ โอ้
ห้าแปดได้แปดห้าแปดห้าได้สี่ใบแปดสามแปดสามได้สี่ใบสามแปด
สามแปด
สามแปดได้ห้าใบอันนี้เก้าเจ็ดความฝันพี่สาวเสียละ
อืม
คุณครับนี่เพิ่นว่าล่างเก้าเจ็ดเด้อสั่นเพิ่นว่าเก้าเจ็ดจะมาล่างสองใบอันนี้ว่าจะเอาแปดเก้าแปดบ่มีก็เลยเป็นแปดหกแปดท่านผู้ชมว่าจะเอาแปดเก้าแปดนี่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ว่าจะเอาเก้าเก้าสองแปดบ่มีก็เลยได้สองแปดเก้า
อืม
ทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดใบ
โอ้ เจ็ดสิบเอ็ดใบ เอาลุ้นกันมื้อแลงนี่จะเป็นจั่งใด
เจ็ดสิบเอ็ดใบเด้อพี่น้องเด้อนี่ละป้ายแดงท่านผู้ชม
โอ้มั่นใจเลย
นี่ละจะได้ป้ายแดง
ได้แท้
อ่าจะได้ป้ายแดงนี่แหละท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ แม่หมูแฮ่งฝันว่าตาบ่าวเฒ่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่
อ่า นะครับ
สิบ่เป็นจริงซะบ่นี่สิบ่ได้ป้ายแดงอีหลีบ่เนาะ
เอา ไอ้เลขแม่หมูฝันบ่ได้ที่หาเก้าศูนย์หาบ่ได้ไหมเก้าหาศูนย์บ่มีเอ
ค่ะ <laughs>
อเพิ่นฝันว่าบ่าวเฒ่าถูกแล้วเอ่อเก้าห้าศูนย์มันงวดนี้คือบ่ได้เนาะ
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ
เก้าห้าศูนย์บ่ได้
นี่เป็นเลขธูปเลขธูปแล้วก็เลขฝันเนาะค่ะ อันนี้ตัดเอาเด้อค่ะเพราะว่าจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์หรือว่าแปดศูนย์นะคุณผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นบ่ตัดให้นะคะ แล้วก็ฝันเมื่อคืนนี้นะคะ ทะเบียนรถป้ายแดงสองเจ็ดห้าเก้านะคะ อันนี้เป็นความฝันตั้งแต่ตองวดนะคะคุณผู้ชม แปดสองแปดห้าเก้าแปดเจ็ด ห้าเจ็ดสอง แปดเก้าแปดนะคะสองตัวสองแปดห้าแปดเก้าสองห้าเก้าห้าเจ็ด เจ็ดสองห้าเจ็ดนะคะ วิ่งวิ่งถ้าจะวิ่งคือแปดกับเก้านะคะคุณผู้ชม เป็นชุดบนล่างนะคะ เป็นบนล่างโอ้ <laughs> บ่าวเฒ่าเพิ่นเน้นเน้นตัวใดบ่าวเฒ่า
กันนี่นะครับลอตเตอรี่ไอ้สองแปดนะครับเนาะ สองแปดเก้าสอง
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดสองหาลอตเตอรี่บ่ได้ไหมพี่น้องได้หาแปดหาเก้าก็เน้นเน้นเลยพี่น้องเน้นตามนี้นะครับเนาะ
อืมเน้นตามนี้
ครับมักตามนี้
ค่ะ แล้วก็ท่านใดที่ชอบความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่าก็ตามนี้นะคะ
ครับ
อ่าแคปหน้าจอเนาะค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นนักตัวใดเน้นตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าลืมนี่ครับ
เพื่อได้โชคนำบ่าวเฒ่าเนาะ
เอาให้โชคให้หมานะพี่น้องเด้อนะครับให้เฮงรวยๆมื้อนี้นะครับผม
ค่ะ
รอลุ้นด้วยกันนะครับบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง
ค่ะจังไปลุ้นน้ำกันอยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่นะคะ
นะครับผม ครับ
เอาค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับบ่าวเฒ่าเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ